โอเคครับผมก็ซึนเข้าสู่ช่องสลิคริปโตนะผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin XRP Dogecoin แล้วก็ตัวของ Ethereum เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นกระแสนิยมในตอนนี้นะครับอ่ะแล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งเป็น Litecoin นะแต่ Litecoin เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าผมเคยทำไม่นานแล้ว แล้วก็ราคามันก็ได้มีการขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับอ่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะมีวิเคราะห์ประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญนะครับประมาณนี้นะโอเคผมก็เหมือนเดิมผมก็ใครที่สนใจนะครับอยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกอ่าของช่องบริคริปโตเข้ามาได้ครับผมแล้วก็ถ้าใครที่สมัครแล้วเนี่ยอ่าท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปคลิปไหนก็ได้นะครับแล้วก็อ่าคอมเมนต์ว่าแบบว่าเออเนี่ยอยากให้วิเคราะห์เหรียญนี้หรือว่าวิเคราะห์ทองคำวิเคราะห์หุ้นอะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวในคลิปอัปเดตประจำวันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอ่าทำคลิปให้แล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับอ่าแล้วก็ขั้นต่ำก็จะมี ยี่สิบ บาท แปดสิบ บาท สามร้อย บาทนะครับก็จะเป็นแบบ basic ทั่วไปนะครับส่วน หมื่น บาทเนี่ยก็คืออ่าจะสมัครอ่าผ่านช่อง YouTube ก็ได้ หรือว่าจะสมัครผ่านการส่วนตัวก็ได้นะผมซึ่ง หมื่น บาทเนี่ยก็จะได้รับในฝั่งของตัว contact ส่วนตัวผมก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับในแชทส่วนตัวผมได้ แล้วก็ให้ผมแบบเหมือนเป็นผมเป็นที่ปรึกษาเหมือนผมนักนักวิเคราะห์เหมือนคุณจ้างผมทำงานอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ก็คือสามารถพูดคุยแบบด้วยเสียงหรือ Discord หรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถคุยได้เช่นกันนะไม่มีปัญหานะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้กันในส่วนของการขายของนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับกราฟเนี่ยตัวของตัว XRP เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือกราฟของมันเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยที่ราคามีการวิ่งขึ้นไปนะครับตอนช่วงประมาณแถววันบานโซน สิบ โมงตอนช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยตรงเนี้ยคือมันขึ้นไปประมาณแถวช่วง สามจุดสาม ดอลลาร์ใช่ไหมอ่ะ สามจุดสาม ดอลลาร์นะครับตรงเนี้ยแล้วก็ราคามีการปรับตัวลงมาประมาณตรงนี้อยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะครับอ่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าลงมาขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยขึ้นไป หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงเนี้ยก็ถ้าหากว่าเล่นไปแสนหนึ่งก็ได้ประมาณ หกเจ็ดพัน แต่ว่าค่า fee ก็อาจจะเหลือแบบหน่อยนึงอะไรเงี้ยเออก็คือตรงเนี้ยเรียกได้ว่ามันก็เป็นแบบการ sideway ในระยะสั้นนะอ่ะถ้าดูหนึ่งชั่วโมงมันเห็นชัดมันจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเราดูสิบห้านาทีเห็นปะเนี่ยมันจะเห็นชัดหน่อยคือมันจะ sideway เป็นกรอบเห็นใช่ไหมครับนี่มีกรอบอยู่นะครับดังนั้นตรงเนี้ยคือตามที่แอดวิเคราะห์เนี่ยคือส่วนตัวผมมองว่าเออเนี่ยโอกาสในการที่ราคาเขาเนี่ยจะขึ้นไปแล้วก็ปรับตัวลงมาก่อนเนี่ยอ่ะมันเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในช่วงพักตัวเพราะว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือถ้าหากว่าตัวเทรนเขาเนี่ยตัวเทรนของ XRP ที่เป็นเทรนขาขึ้นที่แบบต้องการจะขึ้นยาวๆเลยนะคืออะไรอย่างเงี้ยต้องการขึ้นยาวๆเนี่ยคือมันต้องเริ่มตั้งแต่แถวช่วง สองจุดสอง ดอลลาร์ตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นยาวปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะแบบขึ้นไปแบบสี่ดอลลาร์ห้าดอลลาร์สูงๆอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะไม่หลุด สองจุดสอง ดอลลาร์แล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะขึ้นแรงมากแล้วตรงเนี้ยเราอยู่ในช่วงที่เป็นคลื่นที่สองหรือว่าคลื่นพักตัวชุดสองนะตรงเนี้ยคือ ตรงเนี้ยคือมันคือช่วงสุดท้ายแล้วในการที่เราจะเข้าเก็บแล้วเข้าซื้อของตัว XRP เนี่ยถ้ามันจะพุ่งแล้วพุ่งหนักจริงๆ แล้วเป็นตามที่เคสที่แอดวิเคราะห์ไว้จริงๆเนี่ยคือชุดเนี้ยคือช่วงพักตัวแล้ว sideway รอบสุดท้ายนะครับ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นแบบบ้าคลั่งแบบพุ่งขึ้นแบบมหาศาลมากตัว XRP หลังจากนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือตรงเนี้ยสิ่งที่แอดวิเคราะห์ไว้เนี่ยคือส่วนตัวมองว่าราคาเนี่ยโอกาสภาพสั้นเนี่ยคือโอกาส sideway ลงมาประมาณแถวช่วงสามดอลลาร์นะครับจุดแรกแล้วก็จุดสองคือลงมาแถวช่วง สองจุดแปด ดอลลาร์ สองจุดแปดสี่นะครับตรงเนี้ยมากสุดมองประมาณเนี้ยแถวประมาณโซน สองจุดแปดสี่ ไม่น่าลงมาถึง สองจุดหกเจ็ด แล้ว แต่ถ้าลงมาถึง สองจุดหกเจ็ด เนี่ยคือแอดอ่ะก็น่าเก็บนะสำหรับแอดคือถ้าว่ามันลงมาจริงใช่ไหมแล้วจู่ๆแบบเอ้ยมันลงมาปุ๊บแล้วมันไม่หลุดว่ะมันยืนได้แบบอย่างเช่นแบบกราฟลงมาใช่ไหมอ่ะแล้วก็หลุดปุ๊บแล้วก็มีการยืนได้แบบหลุดแค่ไส้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วเริ่มขึ้นเนี่ยคือแอดเอาตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็ stop loss ตรงเนี้ยอะไรแบบนี้ในกรณีที่แบบไม่ว่าจะเป็นแบบ spot หรือ future คือมันมันจะพุ่งขึ้นแรงมาก อาร์ อาร์ มันก็จะสูงมากเนี่ยต่ำๆถ้าเราเล่น high เนี่ยก็ประมาณหนึ่งต่อสี่แล้วเห็นใช่ไหมเนี่ยเราใส่ไป หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ยหนึ่งหมื่นปุ๊บอ่ะก็คือถ้าได้ได้สี่หมื่นอะไรเงี้ยถ้าเสียเสียหนึ่งหมื่นอะไรแบบเนี้ยเห็นปะคืออัตรามันเยอะเห็นปะคือดังนั้นคือตรงเนี้ยถ้าว่าตัวกราฟมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือผมก็จะเล่น future ในสไตล์การเล่นของผมอ่ะผมจะเล่นประมาณนี้คือจะร้อยกราฟ confirm ก็ได้หรือเราจะเอาเลยก็ได้แล้วแต่ถ้าเอาเลยอ่ะจะเป็นสาย spot มากกว่าจะเป็นแนวเก็บสะสมนะครับแต่ว่าคือการเก็บสะสมจริงๆของแอดอะแอดจะเก็บในกรณีที่ราคามันอยู่ยังอยู่ต่ำยังอยู่แบบว่ามันไม่ได้ขึ้นมาสูงอ่ะเออเราก็เริ่ม ดี ซี เราก็เริ่มเก็บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นในมูลค่าของมันที่มันมันมันมีในอนาคตกับตัวพื้นฐานของตัวเหรียญนะกับตัวของตัวกราฟเงี้ยคือแอดจะใช้สองอย่างควบคู่กันแล้วก็ความเป็นจริงด้วย สองถึงสาม อย่าง แล้วถ้ามันเข้า gap เนี่ยแอดก็จะเก็บอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็คือตรงเนี้ยอ่าไอ้นี้คือจะเป็นสไตล์การเล่นของผมนะครับในการที่ผมจะเล่นในตัวของตัว XRP นะครับอ่ะก็คือหลักๆจำที่ผมเคยบอกเนี่ยได้ใช่ไหมว่าเออเนี่ยคือถ้าว่าตัวกราฟตัวของ XRP เขาเนี่ยขึ้นปุ๊บเริ่มทำ from ตัว sideway เงี้ยอ่ะผมก็จะเอานะครับอย่างที่บอกเนาะดังนั้นคือตรงเนี้ยลักษณะของตัว XRP เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สั้นๆก็ที่แอดวิเคราะห์ไว้นะครับก็มองแถวสามดอลลาร์กับประมาณแถวช่วง สองจุดแปดสี่นะครับแถวตรงนี้พอแต่ถ้า สองจุดหกเจ็ด ตรงเนี้ยมันมันยากอะแต่ว่าถ้ามันลงมาถึงอะตรงเนี้ยก็ก็ก็จะรอหน่อยรอสักหน่อยก่อนเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าลงมา หกจุดแปด มันค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ส่วนตัวคือคลื่นพักที่มันต้องการจะวิ่งจริงๆคือถ้ากราฟหรือสินทรัพย์ไหนที่ราคามันต้องการขึ้นจริงๆอะมันจะไม่ย่อย่อเยอะหรอกมันจะแบบออกอาการเห็นได้ชัดว่าแบบเอ้ยกราฟมันมันมันต้องการจะขึ้นอะคือมันลงนิดเดียวปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยอะไรเงี้ยอ่ามันคืออาการของการที่คนอยากขึ้นอะ <laughs> ก็คือมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ กราฟที่มันจะขึ้นเยอะ มันจะไม่ลงเยอะนะครับ มันจะแบบเรียกว่าลงแป๊บเดียวแล้วก็รีบขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะครับ ลักษณะมันจะแบบนั้นมากกว่า พฤติกรรมมันดูสมเหตุสมผล มันดูสมเหตุสมผลมากกว่าในหลักความเป็นจริงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปนะ เป็นตัวของ Bitcoin นะครับ อ่ะ Bitcoin เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการ sideway มาเนี่ยเรียกได้ว่า sideway มาตั้งแต่ช่วง all time high ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองพันสามร้อย ดอลลาร์เนี่ย sideway มาประมาณเรียกได้ว่า สิบหก วันกว่าละ ประมาณครึ่งเดือนละ ตรงเนี้ยครึ่งเดือนละ sideway ไม่ไปไหน คือเอาตรงๆนะ ถ้าให้ถ้าหากว่าให้แอดวิเคราะห์เนี่ย คือการ sideway ตรงเนี้ย ตอนแรกอะคือแอดมองว่าการ sideway ตรงนี้โอกาสในการ sideway ไปแล้วปรับตัวลงเนี่ย มันมีมากกว่า แต่ว่า พอด้วยความที่มันทำการ sideway แบบเนี้ย คือโอกาสในการที่ตรงเนี้ยเขาเนี่ยจะเป็นชุดพักชุดหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นต่อในหลักการ Elliott Wave เนี่ย มันเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเนี่ยเห็นปะมันมี hop ที่หนึ่งขึ้นมาเห็นปะแล้วก็ sideway ปุ๊บอ่ะ hop ที่สองขึ้นมาแล้วก็ sideway เห็นปะเนี่ยเออ การที่มันขึ้นอีกชุดเนี่ยมันก็ขึ้นได้นะ คือถ้าเรานับแบบหลักการง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะมันอาจจะมองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามองในหลักการของแอดแอดจะไม่มองหนึ่ง สอง สี่ ห้าแบบนี้แอดจะมองว่าตรงเนี้ยเขาอาจจะเป็นชุดหนึ่งหรือเปล่าที่อาจจะเป็น A แล้วตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ตรงนี้เป็น X ตรงนี้ทำ A หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันดูสมเหตุสมผลสมมันดูสมเหตุสมผลมากกว่า กับถ้าไม่ใช่ A B C X A B C เนี่ยหมายความว่าตรงเนี้ยภาพใหญ่เขาอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็น channel แบบนี้ขึ้นไปนะครับอ่ะขึ้นเป็น channel แบบนี้ขึ้นไป อาจจะมีเป็น channel อ่าประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้สักประมาณสักสักจุดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วตรงเนี้ยก็คือเขาเนี่ยขึ้นเป็นคลื่นที่หนึ่งคลื่นสองคลื่นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรเงี้ยอ่ะมันอาจจะมีเจ็ดหรือไม่ก็แบบมีแปดมีเก้าขึ้นไปแบบเรื่อยๆเป็น channel แบบเนี้ยคือแอดเราจะมองหลักการที่เป็น A B C X A B C มากกว่า หน้าตามันดูประมาณนั้นอะถ้ากรณีที่อยู่มันขึ้นไปต่อนะ มันจะเป็นการขึ้นแบบ เรียกได้ว่าขึ้นแล้วก็ sideway ขึ้นแล้ว sideway คือมันจะไม่ย่ออ่ะเห็นปะคือเนี่ยคืออาการของกราฟที่มันต้องการจะวิ่งจริงๆที่แอดบอกคือ มันจะเห็นมันจะเห็นได้ชัดในตัวกราฟอะที่แบบว่ามันจะไม่ย่อเยอะเห็นปะมันจะแบบออกข้างแล้วก็ขึ้นอะเพราะว่าการที่มันออกข้างหมายความว่าหนึ่งเลยคือ ต่อให้มีคนขายอะมันก็มีออเดอร์ที่รอรับซื้ออยู่เยอะเห็นปะอ่ะแล้วก็บวกกับ มันขายไงก็ขายไม่ลงมันเลยทำให้กราฟมัน sideway เห็นปะอ่ะแล้วมันก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมามันเลยทำให้ลักษณะกราฟมัน sideway มันมันดูสมเหตุสมผลในหลักความเป็นจริงครับในหลักแบบเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติอ่ะมันคือแบบลักษณะทั่วไปของตัวพฤติกรรมคนอ่ะอ่ะมันมันมองแบบนั้นมากกว่านะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยคือตัวของ Bitcoin เนี่ยโอกาสในการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันมีนะครับมันมีเลยแล้วก็มีค่อนข้างสูงครับแต่ถ้าเราดูในลักษณะที่ เป็นตัวกราฟภาพใหญ่ที่เราไปเริ่มตั้งแต่แถวช่วงตรงนี้นะครับแถวช่วงประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย เนี่ยตรงเนี้ยคือเอาตรงนะถ้าหากไว้แอดดูอะ แอดจะใช้ trend line ตรงนี้นะครับ trend line ตรงนี้เลยนะครับนี่ตีตั้งแต่ราคาเดี๋ยวช่วง แปดหมื่นสี่พัน ครับกับตรงเนี้ยกับตรง เก้าหมื่นแปดพัน นะคือคุณอะใช้ trend line นี้ไปเลยครับแอดแนะนำว่าใช้ trend line นี้ไปเลยแล้วถ้า trend line เนี้ยมันมีการหลุดเมื่อไหร่อะ เอาตรงโอกาสในการปรับตัวลงเนี่ยมันเป็นไปได้สูงนะอ่ะหรือหรืออาจจะมีการปรับตัวลงมาแล้ว sideway ต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันหลุดเส้น trend line เนี่ยมันจะหลุดลงมาแรงนะครับแล้วโอกาสหลุดหลุดแบบต่ำกว่าหนึ่งแสนดอลลาร์นะมันมีสูงครับดังนั้นก็ trend line เส้นสีเหลืองตรงเนี้ยคุณก็ตีไปก่อนก็ได้อันเนี้ยคือผมผมแนะนำเลยว่าอันเนี้ยมันมันเป็นของดีจริงครับจริงๆคือตรงเนี้ยมันสามันสามารถอธิบายในหลักการ Elliott Wave ด้วยคือในกรณีตรงเนี้ยถ้าเรามองว่าเออมันเป็นหนึ่งแล้วเป็นสองแล้วตัวนี้เป็นสามตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้เป็นห้าเนี่ยคือถ้ามันขึ้นหนึ่ง สอง สี่ ห้าแล้วมันจบเนี่ยหมายความว่าตรงเนี้ยคือกราฟเนี่ยถ้ามันหลุดเส้น trend line สองสี่เนี่ยโอกาสการทิ้งมันมีสูงอยู่แล้วนะครับแล้วต่ำๆเวลามันทิ้งลงมาเนี่ยมันก็ทิ้งลงมาสักโซนสามจุดสองอยู่แล้วอ่ะหรือไม่ก็โซนละหกสิบจุดแปดอะไรเงี้ยก็คือต้องรู้ว่าเอ้ยมันจะลุ้นลงมาแบบหลุดต่ำกว่าหนึ่งแสนหรือลงมา เก้าหมื่น ดอลลาร์เห็นปะเนี่ยคือชุดแรกมันจะทิ้งแรงครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยคือถ้ามันเป็นลักษณะที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปแล้วจบ wave ห้าหรือจบคลื่น สี่ อะไรตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยอ่ะหรือคลื่นห้าอะไรเงี้ยคือการทิ้งแรงมันก็จะสูงนะครับประมาณนี้นะดังนั้นก็ เราก็รอลุ้นแล้วกันว่ามันใช่หรือเปล่าถ้ามันใช่แบบเนี้ยมันจะทิ้งแต่ถ้ามันไม่ใช่นะย้ำนะถ้า Bitcoin ไม่ใช่ไอลักษณะที่ขึ้นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะแล้วเป็น wave สี่หรือ wave ห้าแล้วจบเนี่ยแล้วมีการทิ้งเนี่ย เอาตรงนะตรงเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะกล่าวเยอะมากเพราะว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือชุดตรงเนี้ยอ่ะชุดตรงนี้เนาะนี่คุณดูตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมเอาไอ้เส้นด้านขวาออกก่อน นี่ไอ้ด้านขวายืดนี่ตรงนี้เห็นละ ตรงเนี้ยคือคุณนับเป็นหนึ่ง hop อ่ะอาจจะมองเป็นหนึ่งก็ได้อ่ะอาจจะมองเป็นหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยมีการ sideway เนี่ย ตรงกรอบตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมตีเป็นกรอบแล้วกันจะได้เห็นได้ชัดเนี่ย มีการ sideway นะครับตรงเนี้ยมองเป็นสองก็ได้ เนี่ยมองเป็นสองก็ได้หรือจะมองเป็นคลื่นที่สองของอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะคุณคุณกาวได้เลยเห็นปะเนี่ย คลื่นหนึ่งเนี่ยเห็นปะใหญ่ขนาดนี้เห็นปะ เนี่ยคลื่นหนึ่งใหญ่ขนาดเนี้ยสองก็ sideway ให้เห็นได้ชัดเห็นใช่ไหมสามเนี่ย มันแค่นี้เองนะ ถ้าเทียบกับคลื่นหนึ่งเห็นปะดีกรีคลื่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคือมันขึ้นได้อีกไกลนะถ้าเอาฟิโบมาวัดเนี่ยถ้าเราเอาแบบไม่กาวมากคือร้อยร้อยเนี่ย มันก็ขึ้นไปนี่แล้วนะมันก็ขึ้นไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแล้วนะเห็นใช่ไหมแต่โดยปกติอ่ะมันมันมันวิ่งมันวิ่งไกลอยู่แล้วนะครับมันวิ่งไกลอยู่แล้วก็คือเท่า trend line มาตีเช็คอีกเนี่ยเนี่ยมันวิ่งไกลอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะมันก็จะประมาณโซนสักเนี่ยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ข้างบนก็ประมาณแสนหกอะไรเงี้ยแต่ถ้าร้อยหกจุดแปดก็ประมาณนู่นประมาณแสนเก้าอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราตี double ขึ้นไปอีกเห็นปะเนี่ยมันก็ขึ้นไปนู่นอ่ะมันเผลอๆมันวิ่งไปสองแสนเลยเห็นปะคือมันขึ้นอีกไกลอย่างนั้นคือตรงเนี้ย คือ Bitcoin เนี่ยภาพภาพภาพย่อยอ่ะในในภาพย่อยในลักษณะตรงเนี้ย ประมาณแต่ช่วงราคาแสนสองถึงแสนสามเนี่ยผมมองว่ามันไม่ควรเกินนี้ไปไกลแล้ว ในกรณีภาพใหญ่นะในภาพใหญ่และภาพย่อยที่มันรวมกันเลย ไม่ว่าจะเป็น cycle ของมันอะไรเงี้ยอะไรหลายอย่างที่มันนับทุกสี่ปีเนี่ยคือตรงเนี้ยมันไม่ควรเกินแสนสองหรือแสนสามไปไกลแล้ว มันอยู่มันควรอยู่แถวนี้นับแล้วเริ่มปรับตัวลง แต่ถ้าหากว่ามันมันไม่ใช่ลักษณะที่เป็นเคสแบบที่มันเคยทำมาทุกสี่ปี และเป็นวัฏจักรของมันเนี่ยแล้วมันจะเกิดการ FOMO หรือการแบบมองมองมูลค่าใหม่ของมันหรืออยู่เปลี่ยนวัฏจักรเนี่ยแล้วถ้าอยู่มันขึ้นไปไกลเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันทำลายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเลยนะคือ bitcoin ผมไม่แน่ใจมันเกิดมากี่ปีแล้วน่าจะสิบปีกว่าแล้วมั้งคือมันจะทำลายแบบทุกทุกแบบทุกอย่างที่เป็นที่เคยเกิดขึ้นมาเลยอ่ะอ่านะก็คือมันก็จะขึ้นไปนู่นสองแสนสามแสนหรือมันจะพุ่งเป็นแบบแท่งมหาศาลเลยก็ได้อะไรเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะไปแบบนี้ตรงๆเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะกามากแต่ว่าในหลักการ Elliott Wave บวกกับหลักความเป็นจริงเนี่ยมันมันไปได้อยู่นะครับ มันไม่ได้แบบว่าจะมั่วซั่วแล้วก็บวกกับถ้าเราดูมูลค่าของ Bitcoin ที่มันโตเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยคือ Bitcoin เขาเนี่ยยังอยู่สอง trillion อยู่ใช่ไหมสอง trillion อยู่นะครับนี่มาถ้าเทียบกันอะไรอย่างมันยังอยู่สอง trillion อยู่อ่ะคือถ้าอยู่มันจะขึ้นไปสักประมาณแบบสาม trillion อ่ะถ้าขึ้นไปสาม trillion นะเดี๋ยวผมวัดดู ถ้าขึ้นสาม trillion อ่ะก็คือขึ้นไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนแล้วกันสาม trillion สาม trillion คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าขึ้นไปสี่ trillion นะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะสี่ trillion ขึ้นไปมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เห็นปะมันก็ไม่ได้เยอะเห็นใช่ไหมเนี่ยถ้าขึ้นไปห้า trillion อ่ะห้า trillion อ่ะเดี๋ยวผมวัดห้า trillion แล้วกันปุ๊บขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปห้า trillion อย่างนี้มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ยร้อยหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยคือหมายความว่าถ้ามันจะขึ้นไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือยี่สิบแปด เจ็ดสิบ หนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมเดี๋ยวผมวัดให้ดูวัดแบบง่ายๆไอ้ลบตรงนี้ทิ้งก่อนก็คือถ้าขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่ะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันจะขึ้นไปอยู่ประมาณสักโซนแสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นถ้าขึ้นเจ็ดสิบอ่ะถ้าขึ้นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะประมาณเจ็ดสิบอ่ะมันอาจจะมีขั้นขึ้นนิดหน่อยนะครับถ้าขึ้นเจ็ดสิบอาจจะอยู่สองแสนดอลลาร์พอดีเลยเห็นใช่ไหมแต่ถ้าขึ้นร้อยสิบสามเนี่ยมันจะอยู่สองแสน สองแสนห้าหมื่นดอลลาร์เห็นใช่ไหมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเห็นปะว่าแบบคือตัวเลขมันมันมันเป็นตัวเลขกลมๆอ่ะผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันตรงกับหลักจิตวิทยาอยู่นะอะไรแบบเนี้ยเออ Elliott Wave มันก็มีแบบนี้อยู่ด้วยนะครับที่เป็นเรื่องเอ่อตัวเลขกลมๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นตัวเลขที่บอกว่าคนมันมองอะ feel แบบสมัยก่อนที่ bitcoin หมื่นดอลลาร์ขึ้นไปแสนดอลลาร์อะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยประมาณนี้นับดังนั้นก็ตรงเนี้ยให้คิดง่ายๆเลยคือส่วนตัวผมมองว่าเออนะถ้ามันจะขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งอ่ะก็ประมาณโซนสองแสนห้าคือ limit มันก็ยังไปได้อีกไกลแต่ว่าถ้าเราพูดในหลักการที่มันเป็นแบบทุกๆวัฏจักรเนี่ยเช่นวัฏจักรในไอ้ตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่ภาพใหญ่เนี่ยถ้าเป็นวัฏจักรเนี่ย คือภาพใหญ่วัฏจักรมันจะอยู่ประมาณเนี้ยมันมันจะขึ้นไม่เกิน หกจุดแปด ของเก่าเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ หกจุดแปด แล้วเห็นไหมเนี่ย มันอยู่ หกจุดแปด แล้วอย่างเงี้ยถ้าจะไป เจ็ดสิบแปด ก็ประมาณแสนแปดแต่ถ้ามันจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอ่ะถ้ามันเกินเจ็ดแปดไปตรงนี้มัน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 จะทำลายทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ย คือคุณดูนะอันเนี้ยมันทำมารอบที่หนึ่งนะรอบสองรอบสามนะคือถ้ามันมันไม่ใช่อ่ะคือรอบสี่อ่ะมันมันมันแหกกฎเลยนะเห็นปะเนี่ยมันแหกกฎแล้วมันขึ้นไปไกลแบบ to the moon มากเนี่ยตรงเนี้ยก็ให้คิดไปเลยแล้วกันว่าตรงเนี้ยคือ Bitcoin น่ะคือมันมันก็มองได้ว่ามันเป็นจุดขายก็ได้หรือมองเป็นจุดที่บอกว่าเอ้ยยังไม่ควรขายก็ได้มันมันขึ้นต่อได้อีกนะครับตรงตรงคือ มันสามารถมองแบบแบบนั้นได้จริงๆแล้วก็ไม่ผิดเลยนะครับแล้ว Elliott Wave มันก็ไปได้แล้วก็มันไม่ได้กาวแล้วก็บวกกับ มูลค่าที่เป็นสินทรัพย์รวมอ่ะถ้าคิดถ้าคิดตาม Market Cap เนี่ยมันก็ไปได้ไม่ผิดนะครับอ่ะโอเค Bitcoin ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในลักษณะของตัว Dogecoin นะครับเดี๋ยว Dogecoin ผมอัปเดตสั้นๆแล้วกัน Dogecoin เนี่ยก็จริงๆคือภาพใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย มันมีการเรียกได้ว่า sideway อย่างเห็นได้ชัดอยู่ แล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยคือผมอาจจะใช้ลักษณะที่เป็นตัวแบบนี้ตัวเส้น Channel แบบนี้นะครับนี่ใช้เส้น Channel แบบนี้นะครับ คือตรงเนี้ยมันที่มันมีการย่อเนี่ยผมว่ามันขึ้นไปชนตรงแถวตรงกลางตรงเกือบเกือบตรงกลางนั่นนะ คือมันไปเกือบแถว Channel ตรงกลางตรงเนี้ยมันมีเส้นกลางอยู่ตรงนี้นะครับตรงแถวช่วงราคาประมาณโซน ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์มันก็เลยมีการย่อเป็นปกติแต่ถ้าว่า ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์มันขึ้นชนะไปเนี่ยมันจะขึ้นไปกรอบบนครับมันจะมีทั้งหมดสองแนวต้านนะที่เห็นได้ชัดคือจุดแรกคือถ้าเป็นกรอบบนประมาณแถวช่วง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ก็เกือบ all time high อ่ะเผลอๆ all time high เลยแล้วก็ เอาตรงตรงเนี้ย Dogecoin เขาเนี่ยมีทั้งหมดสามแนวที่ควรต้องผ่านให้ได้นะครับอันเนี้ยคิดแบบง่ายๆเลยก็คือเขาเนี่ยมีตรง ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสี่หก นะอ่ะแล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าไปถึง ศูนย์จุดแปด นะความไฮความ FOMO มันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะแต่จริงความ FOMO มันมาตั้งแต่ตรงนี้ละ ศูนย์จุดสี่หก ละถ้าคุณเห็นมันเกินไปเนี่ยยังไงโอกาสในการพุ่งปลื้ดเดียววันสองวันเนี่ยขึ้นไปแบบต่ออีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นไปได้เลยนะสำหรับตัวของ Dogecoin นะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ย ส่วนตัวนะครับ Dogecoin เนี่ยถ้าให้ถ้าเล่นตามสไตล์ผมแบบเข้าใจง่ายเลยอะไรเงี้ยแบบเราเล่นตามหลักอะไรแบบเขาเรียกว่า ไอ้ Dow Theory เออไม่หลุด low นะก็คือคุณก็ดูสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วกัน ถ้ามันไม่หลุดตรงเนี้ยบวกกับ Channel กรอบมันไม่หลุดเนี่ยอ่ะมันก็ sideway ขึ้นต่อไงอะไรเงี้ยเออมันก็ sideway ขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับคิดแบบง่ายๆเลยเพราะว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือ Dogecoin เนี่ย มันมองได้สองแบบในหลัก Elliott Wave ไอ้ที่เป็นช่วงขาขึ้นตรงเนี้ยมันมองได้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นคลื่น B ใหญ่ก็ได้เนี่ยหรือจะมองเป็นคลื่นห้าก็ได้ แต่ถ้าเป็นคลื่นห้าเนี่ยมันจะเป็น terminal นะมันจะเป็น terminal นะตรงเนี้ยมันจะลงแรงมากนะครับนี่มันจะเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปแบบเป็นกรอบอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวตีสิ้น wave เนี่ย มันจะประมาณเนี้ยคือมันจะดูค่อนข้างยากคือมันมันแยกได้ค่อนข้างยาก แต่อาการอ่ะมันดูเป็นเป็นค่อนข้างทาง B มากกว่า แต่ถ้ามันเป็นลักษณะเคสนี้จริงอ่ะแล้วมันเป็นแบบ ไอ้ terminal จริงแล้วสี่มัน sideway นานนะห้ามัน to the moon เลยนะเนี่ย เนี่ยห้ามัน to the moon เลยนะเนี่ยมัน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 เป็น extension ได้สูงเลยนะครับเห็นไหมประมาณเนี้ยดังนั้นก็ตรงเนี้ยก็คือตัวของ Dogecoin ก็ ถ้าเอาแบบสไตล์ง่ายๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อ่ะโอเคนี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะก็คือตรงเนี้ย Dogecoin เขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่หก แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของตัว Ethereum นิดหน่อยครับอ่ะ Ethereum ครับ Ethereum เนี่ย Ethereum ของตัวของตัว Ethereum เนาะ Ethereum เนี่ย Ethereum เนี่ยเอ่อตรงเนี้ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่เหมือนเดิมในตามแนวนะครับตามแนวอย่างที่ผมบอกนะว่าเออเนี่ยคือแถวช่วงราคาตรงนี้ที่เป็นแนวต้านตรงประมาณ สี่พัน ดอลลาร์เนี่ย มันขึ้นมาประมาณสักสาม สามเก้าสามห้ามันยังไม่ถึงอ่ะคือกรอบตรงเนี้ยมันคือโซนเรียกได้ว่าตั้งแต่ สี่พัน ดอลลาร์มันคือโซนแนวต้านในภาพใหญ่อย่างที่ผมบอกนะมันคือโซนแนวต้านในภาพใหญ่ ดังนั้นคือถ้ามันผ่าน สี่พัน ดอลลาร์ไปได้ตรงเนี้ยมันจะพุ่งขึ้นแรงมากและพุ่งขึ้นเร็วมากนะครับสำหรับตัวของ Ethereum นะครับดังนั้นก็เหมือนเดิมเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือลุ้นให้มันชนะ สี่พัน ให้ได้ แล้วก็ถ้าชนะ สี่พัน แล้วมันยังพุ่งขึ้นต่อแล้วอยู่ๆมันพุ่งขึ้นชนะ all time high ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย เนี่ย เอาตรงนะ Ethereum เนี่ยยังไงก็ไปได้ไกลประมาณหมื่นดอลลาร์ได้เลยนะครับเอาแบบง่ายๆแบบ basic เลขกลมๆเลยนะเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยคือถ้าถ้าว่าแบบใช้แบบง่ายๆ คือ ดี เอ มันใหญ่ขนาดเนี้ย ดี เอ มันใหญ่ขนาดเนี้ย B ก็ใหญ่ขนาดเนี้ยและเป็นแฟตยังเห็นได้ชัดแล้วแฟตโคตรสวยผมบอกเลย ตรงเนี้ย C ยังไงก็ขึ้นแรงอยู่แล้วต่ำต่ำนะต่ำต่ำนะคือหมื่นดอลลาร์นี่คือไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือต่ำต่ำแค่หมื่นเองนะเนี่ยแต่ถ้าแบบว่าเอาแบบบ้าคลั่งแบบกาวเนี่ยมันคือนู่นเนี่ยประมาณสามหมื่นกว่าดอลลาร์ซึ่ง Ethereum จะขึ้นเป็นหนึ่งล้านบาทเหรอ <laughs> เห็นปะ พอผมพูดอย่างนี้แบบเฮ้ยใช่เหรอ มันแพงเกินไปนะ แล้วคิด Market Cap มันมันได้เหรอ เห็นปะเออเนี่ยเห็นปะดังนั้นคือตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าเออเนี่ยถ้าว่า A มันใหญ่แล้ว B มันใหญ่ขนาดเนี้ยบางทีมันอาจตรงเนี้ย C มันอาจจะขึ้นแค่ห้าสิบก็ได้ มันอาจจะขึ้นไปแค่หมื่นดอลลาร์อะไรเงี้ยอ่าแล้วมันอาจจะเป็น truncate หรือเป็นแบบแค่ซิกแซกแบบหกจุดแปดแบบ อาจจะไม่ได้แบบเป็น truncate ที่ขึ้นไปหนึ่งหมื่นดอลลาร์อะไรเงี้ย อาจจะขึ้นไปสักประมาณโซนตรงเนี้ยที่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกพันแต่ว่าหมื่นเจ็ดอ่ะเนี่ยแค่นี้มากสุดหกจุดแปดอะไรเงี้ยตัวเลขแบบตามสัดส่วนแล้วก็ลงอะไรเงี้ยอ่าลงมา sideway ต่ออย่างเงี้ยอ่าแบบเดิมที่มันทำมันก็เห็นปะ นะคือมันอาจจะเป็นเคสนี้ก็ได้นะดังนั้นก็ เอาตรง Ethereum เนี่ยภาพใหญ่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะภาพใหญ่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพย่อยนิดนึงนะครับภาพย่อยเนี่ยคือส่วนตัวแอดยังแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ภาพย่อยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย มันเห็นแค่ตรงเนี้ยคือเนี่ยเห็นแค่ตรงเนี้ยขึ้นไปอย่างเดียว คือในภาพย่อยอ่ะมันต้องเอาตรง Ethereum อ่ะมันต้องดูสิบห้านาทีอ่ะผมบอกเลย ตรงเนี้ย คือคือถ้าจะบอกบอกว่าเออเนี่ยถ้ามันไม่หลุดตรงเนี้ยตรง สามพันห้าร้อย แล้วมันลงอ่ะถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่พอเอาตรงนะพอผมมาอยู่ในตลาดคริปโตมานานอ่ะไอ้ตรงเนี้ยไอ้คำว่าบอกห้ามหลุดอ่ะเผลอๆแม่งมันลงมากินเงี้ยลงมา sideway แบบหลอกเหมือนว่าเนี่ยเหมือนว่าจะจะจะลงอ่ะแล้วก็ขึ้นต่ออะไรเงี้ยเนี่ยคือบางทีมันอาจจะเกิดเคสนี้เพราะว่ามันคือเคสของการแบบล้างล้างอ่า short ล้าง long อะไรแบบเนี้ยเออเขาเรียกว่ากิน liquidate เพิ่มสภาพคล่องในตลาดอ่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเคสนั้นไงแล้วผมก็พูดยากด้วยในหลักการ สิบห้า นาที ดังนั้นคือไอ Ethereum เนาะถ้าใครที่เล่นระยะสั้นเนี่ยคุณคุณเปิด สิบห้า นาทีไปเลย เล่น สิบห้า นาทีไป แต่ถ้าว่าเป็นภาพใหญ่นะผมมองว่าต่ำๆเล่นสัก สี่ ชั่วโมงดีกว่า โซนเก่าในภาพใหญ่อะมันอยู่ข้างล่างนะของตัวของตัว Ethereum นะครับนี่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะเนี่ยโซนภาพใหญ่อยู่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับภาพใหญ่ไม่มีอะไรเลยนอกจาก สองพันเจ็ดร้อย คือถ้า สี่พัน ดอลลาร์ชนไม่ไหวเนี่ยมันลงมา สองพันเจ็ดร้อย ในภาพใหญ่มันก็มีโอกาสนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยก็อาจจะตีเลขกลมๆขึ้นไปสัก สามพัน ดอลลาร์ก็ได้อาจจะขึ้นอ่ะมันอาจจะใช้ตรงเนี้ยเนี่ยที่มันที่มันเคยยืนอะที่แบบว่าตอนแรกอะตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านแล้วอยู่มันขึ้นไปแล้วก็ชนะแล้วมันก็ยืนแล้วขึ้นไปเนี่ยอาจจะมองสักสามพันดอลลาร์อะไรเงี้ยในภาพใหญ่มองประมาณนี้ แต่ถ้า สิบห้า นาทีอะมันมันมันเห็นมันเห็นอยู่ตรงนี้ มันเห็นอยู่ตรงแถวช่วง สามพันห้าร้อย เห็นปะเนี่ยคือหลักการเล่นมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับอะไรมากขนาดไหนแต่ส่วนตัวคือภาพย่อยผมมองว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าภาพใหญ่แข็งแข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่รอนานนะครับโอเคเนาะสำหรับตัวของ Ethereum ก็ประมาณนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู Litecoin อีกนิดหน่อยนะครับ Litecoin เนี่ยภาพใหญ่เนาะภาพใหญ่ของตัว Litecoin เนี่ยคือตอนแรกที่แอดวิเคราะห์ไว้นะว่าเออตรงนี้มันอาจจะเป็นมามามืดอยู่นะครับของตัว Litecoin เนี่ยตอนแรกราคาที่วิเคราะห์ไว้น่าอยู่ประมาณแถวช่วงนี้ ประมาณ แปดสิบ ดอลกว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันขึ้นไปร้อยดอลละประมาณโซนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นปะเนี่ยคือ Litecoin เนี่ยอ่ะมันมันคล้ายๆ bitcoin หน่อยเลย มันคูณสี่ไป มันมีทั้งหมดเท่าไหร่แปดสิบสี่ล้านเหรียญปะมี Proof of Work มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ่อไม่เบอร์สองก็เบอร์สามเบอร์สี่นี่แหละของตัว Proof of Work เบอร์หนึ่งอ่ะมันคือ Bitcoin เบอร์สองมันจะเป็น Doge ปะเออมันจะเป็น Doge เบอร์สามมันจะเป็น Litecoin ไม่ใช่ผิด ก็มันอยู่ในเกณฑ์top top อะของตัว Proof Proof of Work อะเออของตัวการขุดอะนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าของตัว Litecoin เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะทางเลือกนะ เพราะว่า Bitcoin มันเอาไว้เก็บใช่ไหมแต่ Litecoin อะมันอาจจะเอาไว้แบบไว้ใช้จ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบค่าธรรมเนียมมันถูกกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยตัว Litecoin มันก็เป็นตัวหนึ่งที่มันอยู่มานานตั้งแต่ช่วงสมัยนู้นนานนานมากแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเรามองในหลักความความเป็นจริงครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยตัว Litecoin เนี่ยถ้าใครที่ชอบสาย Proof of Work หรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็คือก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับดังนั้นก็ Litecoin ตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะอ่ะโอเคเนาะแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมสวัสดีครับ